นี่คือร่มชูชีพแบบเป่าลม ที่ออกแบบมาเป็นพิเศษสำหรับการอพยพ ในกรณีเกิดเพลิงไหม้ในอาคารสูง เมื่อเป่าลมแล้ว มันจะมีลักษณะคล้ายกับลูกขนไก่ขนาดใหญ่ ซึ่งสามารถช่วยให้ผู้ที่ติดอยู่ภายในอาคารลงพื้นได้อย่างนุ่มนวล อุปกรณ์นี้เหมาะสำหรับการอพยพฉุกเฉินจากอาคารสูง โดยเป็นทางเลือกเสริมสำหรับสถานการณ์คับขัน การใช้งานก็ง่ายมาก เมื่อคุณติดอยู่ในชั้นสูงของอาคารที่เกิดไฟไหม้ ให้สวมกระเป๋าเป้ที่มีร่มชูชีพอยู่ภายใน แล้วรัดสายคาดอกให้แน่น ตรวจสอบให้แน่ใจว่าทุกอย่างรัดแน่นเรียบร้อย แล้วจึงนำระบบความปลอดภัยไปผูกกับที่จับประตู หรือราวบันได ให้นั่งหันหลังชิดหน้าต่าง ดึงเชือกที่อยู่ตรงอกเพื่อเป่าลมร่มชูชีพ ร่มจะกางออกมาปิดหน้าต่าง และผนังด้านนอกอาคาร ขั้นตอนทั้งหมดใช้เวลาเพียง ยี่สิบ วินาที เมื่อทุกอย่างพร้อมให้ปลดระบบความปลอดภัย แล้วเอนตัวออกไปด้านหลังในขณะนั้น ร่มชูชีพที่ยังผูกติดกับผนังจะกางออกเต็มที่ห่อหุ้มร่างกายทั้งหมด และชะลอความเร็วขณะตกลง พร้อมกันนี้ยังช่วยป้องกันไม่ให้เกิดการหมุนตัวระหว่างตก เมื่อถึงพื้น แผ่นรองรับแรงกระแทกของร่มชูชีพจะดูดซับแรงตกทำให้ลงพื้นได้อย่างปลอดภัย